ค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูโออีกครั้งหนึ่งในการอัศจรรย์ของพระเยซู เรื่องเล่าจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่จะได้ข้อคิดข้อหนุนใจในการดำเนินชีวิต ในวันนี้คุณครูอยากจะนำนักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการอัศจรรย์ของพระเยซูที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงรักษาหญิงคนหนึ่ง หญิงคนนี้เธอมีโรคที่ป่วยมานานนานถึง 12 ปีและเธอก็หมดหนทางที่จะรักษาหมดเงินไปกับการดูแลตนเองเป็นจำนวนมาก และวันหนึ่งเธอได้ยินเรื่องราวของพระเยซู และเธอหวังใจลึกๆว่าถ้าหากเธอได้ไปหาพระเยซู และเธอเพียงแต่ ต้องชายฉลองของพระเยซู พระองค์ก็จะทรงรักษาเธอให้หาย ในวันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนได้มีโอกาสดูวิดีโอคลิปนี้ และได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูท้ายบทเรียนด้วย ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา บทเรียนจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ในวันนี้ คุณครูโอก็มีข้อท่องจำจากพระคัมภีร์เรื่องนี้มานำเสนอให้นักเรียนได้มีโอกาสท่องจำด้วยกัน เมื่อนักเรียนได้ดูคลิปนี้แล้วก็อยากให้นักเรียนนะคะ ได้อัดวิดีโอคลิปของตนเอง แล้วก็ท่องข้อท่องจำนี้ส่งมาให้คุณครูโอดูด้วยนะคะ ว่านักเรียนสามารถที่จะท่องจำได้หรือไม่ พระคริสตธรรมคัมภีร์ที่เราจะท่องด้วยกันในวันนี้อยู่ในพระธรรมมาระโก ในพระธรรมมาระโกบทที่ 5 ข้อ 3 14 บทที่ 5 ข้อ 3 14 ได้กล่าวว่า ที่ เจ้าหาย เพราะเจ้าเชื่อ อีกครั้งนะคะ ที่ เจ้าหาย เพราะเจ้าเชื่อ ทีนี้เราจะท่องยาวๆเลยนะคะ พระธรรมมาระโกบทที่ 5 ข้อ 3 14 ที่เจ้าหาย เพราะเจ้าเชื่อ ที่ เจ้าหาย เพราะเจ้าเชื่อ ลองฝึกนะคะนักเรียนแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
การอัศจรรย์ในวันนี้จะช่วยให้นักเรียนเรียนรู้ว่าความเชื่ออย่างแรงกล้าของหญิงคนหนึ่งทำให้เธอหายโรคได้อย่างไร คุณครูหวังว่านักเรียนจะมีความเชื่อในฤทธิอำนาจของพระเยซูเหมือนหญิงคนนี้ ให้เราไปพบกับเรื่องราวในพระคัมภีร์กันเลยค่ะ ไม่ว่าพระเยซูจะไปที่ใดมีผู้คนติดตามพระองค์ไปมากมาย พวกเขาล้อมรอบพระเยซูเพื่อจะฟังคำสอนและรับการรักษา วันหนึ่งพระเยซูเดินทางกลับมาจากเมืองเกราซาโดยทางเรือ พระองค์อยู่ใกล้ชายหาดทะเลกาลิลี มีนายธรรมศาลาชาวยิวคนหนึ่งมาร้องขอให้พระองค์ไปอธิษฐานเผื่อลูกสาวของเขาที่กำลังป่วยอยู่ ขณะที่พระองค์เดินทางไปที่บ้านของนายธรรมศาลานั้น ก่อนที่จะถึงบ้านนั้นก็มีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้น ในกลุ่มคนที่ติดตามพระเยซูไป มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งป่วยมาก เด็กๆรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้ป่วยมากี่ปีแล้ว เธอป่วยมา 12 ปีแล้ว เธอป่วยด้วยโรคโลหิตตกนานถึง 12 ปี โอ้ อายุนานมาก นานกว่าอายุของเด็กๆเสียอีก ตลอดระยะเวลา 12 ปี ผู้หญิงคนนี้พยายามหาคนช่วยให้หายโรค เด็กๆคิดว่าเธอจะไปขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้าง สมมุติว่าเด็กๆป่วย อยู่หลายวันใครจะมาช่วยเราได้บ้างคะ ผู้หญิงคนนี้ไปหาหมอหลายคนด้วยกัน แต่ไม่มีหมอคนไหนช่วยเธอได้ แทนที่จะดีขึ้นกลับมีอาการแย่ลง เธอต้องเสียเงินไปหาหมอจนหมดตัว เวลานี้ไม่เพียงแต่ป่วย ยังยากจนอีกด้วย เธอจึงต้องการความช่วยเหลือจากพระเยซูอย่างมาก เมื่อหญิงคนนั้นได้ยินเรื่องราวของพระเยซูและสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำ เธอก็คิดในใจว่าขอเพียงให้ฉันได้มองเห็นพระองค์ คุยกับพระองค์ฉันคงดีขึ้น แต่ต่อมาเธอก็รู้ว่าพระเยซูอยู่ไม่ไกลนัก เธอจึงรีบไปหาพระเยซู มีคนป่วยมากมายที่ต้องการการรักษาจากพระเยซู และมีฝูงชนฝูงใหญ่ล้อมพระองค์ไว้ การเข้าหาพระเยซูเป็นเรื่องยากสำหรับเธอจริงๆ แต่หญิงคนนี้ก็มีความหวังในพระองค์ เธอจึงพยายามฝ่าฝูงชนเข้าไปจนกระทั่งมองเห็นพระเยซู เธอทั้งตื่นเต้นและดีใจ คิดในใจว่าเพียงแต่ฉันเข้าไปแตะที่ชายเสื้อของพระองค์ฉันก็คงจะได้รับการรักษาแน่ๆ หญิงคนนั้นจึงเบียดเสียดฝูงชนเข้าไป และเธอก้มลงและยื่นมือออกไปแตะที่ชายเสื้อของพระเยซู ทันใดนั้น หญิงนั้นก็รู้ว่าตัวเองหายจากโรคโลหิตที่เคยไหลไม่ไหลอีกแล้ว พระเยซูไม่ได้อธิษฐานเผื่อเธอ และไม่ได้วางมือบนเธอ เมื่อหญิงนั้นแตะที่ชายเสื้อของพระเยซู พระเยซูก็หยุดเดิน พระเยซูหยุดและถามว่า ใครแตะต้องเรา พวกสาวกจึงตอบว่า พระองค์หมายถึงอะไร มีคนมากมายที่ห้อมล้อมพระองค์อยู่ แต่พระองค์กลับถามว่าใครแตะต้องเรา พวกสาวกไม่เข้าใจว่าทำไมพระเยซูจึงถามว่าใครแตะต้องเรา เพราะการแตะครั้งนี้เป็นการแตะต้องโดยความเชื่อ ทำให้พระเยซูรู้สึกได้ว่ามีฤทธิ์อำนาจไหลออกจากพระองค์ไปสู่หญิงคนนั้น นั่นเพราะหญิงคนนั้นแตะต้องพระองค์โดยความเชื่อ พระเยซูจึงหยุดและหันไปมองว่า ใครแตะต้องเรา หญิงนั้นตกใจกลัวจนตัวสั่น ไม่รู้ว่าพระเยซูจะทำอะไรกับเธอ จึงเข้ามาหาและก้มหน้าต่อพระเยซู เธอบอกพระเยซูว่าเธอได้ทำสิ่งใดลงไป แต่พระเยซูคริสต์ไม่ได้โกรธเธอ แต่พระองค์ได้ตรัสกับเธอว่า อย่ากลัวเลย ความเชื่อของเจ้าทำให้เจ้าหายโรค หญิงคนนี้มีความสุขและดีใจมากที่เธอหายโรคและเธอรู้ว่าพระเยซูทรงรักษาเธอ
พระเยซูคริสต์ทรงดีใจที่เราเชื่อในพระองค์และเชื่อว่าพระองค์จะทรงกระทำตามสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาเอาไว้ นักเรียนคะ ถ้านักเรียนเชื่อในพระองค์ พระองค์ก็จะทรงสถิตอยู่ในใจและทรงโปรดยกโทษความผิดบาปและทรงช่วยเหลือนักเรียนในสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของนักเรียนเหมือนกับที่พระองค์ได้ทรงช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้น นักเรียนอาจจะมีความต้องการบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือจากพระเยซูและนักเรียนเองก็อาจจะมีความต้องการบางอย่างในครอบครัวด้วยที่ต้องการให้พระเยซูช่วยเหลือ ในวันนี้คุณครูโอขอหนุนใจนักเรียนว่าให้นักเรียนอธิษฐานกับพระเยซูทูลขอสติปัญญาที่มาจากพระเยซูเพื่อนักเรียนจะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเยซูและ พระเยซูจะประทานความต้องการต่างๆที่จำเป็นที่นักเรียนต้องการความช่วยเหลือโดยความเชื่อจำได้ไหมคะเราจึงได้รับความช่วยเหลือที่มาจากพระเยซูโดยความเชื่อหญิงคนนั้นจึงหายโรค ขอให้นักเรียนกล้าที่จะอธิษฐานกับพระเยซูนะคะ